เจอพี่ไอซ์ เอาน้องๆเร็ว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  ไปได้แล้วครับไปได้แล้วครับไปครับไปครับไปครับ
ช่องนะคะซึ่งละครเรื่องนี้เนี่ยจะเรียกเรตติ้ง ถล่มทลายเลยทีเดียวนะคะ
International too ครับ
ใช่ค่ะด้วยความน่ารักด้วยความดังของ SBFIVE ด้วยความน่ารักของเด็กๆ
รับพี่จุ๊บแจงนะครับ ทันจนได้
ด้วยกันแบบนี้มานานแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมีนักแสดงเพื่อนๆเรานะครับผมมาร่วมสมทบด้วยเนี่ยนี่ก็เป็นความสุดยอดอีกอย่าง
อันนี้เดี๋ยวจะเป็น surprise show ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
choreograph โดย พี่แหม่มจินตลาอ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
นี่
SBFIVE ทำไมมันดู สงบก่อนนะ
รวบรวมสติ โอเค ดูทำไม
ทำไมดูสงบเรียบร้อยอ่ะ
เห็นไหม
มันยังไม่เริ่มงาน
มาครั้งที่แล้วดีดดีดมากอ่ะ
ดีเขา5 4 3 2ก่อน อ่ะฟัง บาสไปไหนเอ่ย หาตีไม่เจอครับตีอยู่ไหนเอ่ย ตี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  ผู้จัดยังไม่ได้อย่างนี้เลยมีคนนวดได้ด้วย สบายไปนะ
แบบว่ามีการ spoil เนื้อหาเล็กๆด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเองพี่ว่า
ทำไมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มจากทางน้องบาสก่อนเลยครับ
โอ้ยโยนหน้ามึนแล้วจ้าฝั่งนี้
ให้คนอื่นนะคิดให้ตัวเองไม่ได้
มาดีต้องคมนะ
ขอเช็ค
อ่ะ หนุ่มสปอร์ต ใจดีมีตังค์ใช้ครับผม
ผมว่ามันไม่ตรงกับเรื่อง
ไม่ตรงเลย อันนี้ฉีก
มา
ตั้งแน่เหรอโอเคมาหนึ่งแฮชแท็กมา
อ่ะน้องชื่ออึกอยู่ด้วยกันชื่ออึกอึกอักอัก
เดี๋ยว มันมีที่มาทำไมอ่ะ
น้องมีน้องชายชื่ออึกครับผม
อันนี้ไปกันใหญ่เลยไม่เกี่ยวกันใหญ่เลย
เดี๋ยวเอาของตีเดิมแล้วของตีเดิมแล้ว
โหได้ผ่านนะ
แต่ว่า
คาดหวังนะ
คาดหวังเอาผมพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออพูดไปแล้วพูดไปแล้ว
นะ
เออ
เชิญค่ะตีคะ
ดีนะครับก็แฮชแท็ก
ตัวละครชื่ออะไร
อันนี้ก็คือเป็น character เนาะไม่ใช่ว่านิสัยแบบชอบซุ่มตามกำแพงไม่ใช่
จริงก็ใช่ฮะไม่ใช่
อ้าวแล้วไงนั่นไง
ทำไมกันตามกำแพง
เดี๋ยวนะขอนิดนึงนะ คนที่เครียด
อยู่ตามพุ่มซุ่มตามกำแพงครับผม
อันนี้ได้ อันนี้ได้
ตัวละครผม
ไม่ใช่มิจฉาชีพอะไร
ไม่ใช่นะ
เอาเป็นว่าเป็นตัวละครที่แบบว่ารู้เรื่องคนอื่นเยอะครับผมชอบหลบตามกำแพง
มี spoil เล็กๆเหมือนกันในเนื้อหาเพราะฉะนั้นพี่คิมครับว่าไงครับต่อ
โอ้โหเราโยนกันง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ
นี่แหละพี่
ผมเหรอ
ผม
ไม่กินมัน กินมันอะไรล่ะ คิน
เต้เอง เดินมานี่เดี๋ยวพี่ไปเอง
นี่
ไม่ได้ป่ะ
บอสไม่ได้เลยเอาใหม่เอาใหม่
เต้เองเดินมานี่เดี๋ยวพี่เปย์
อันนี้ก็มีเหมือนกัน
อ่า
ไอ้เลยพี่ตี
คอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ไม่ต้องเลยอ่ะ
ครับผมกล้องอยู่ไหนครับผม
เด็กของเยี่ยม
ผมนะครับ พงหน้าตึงบึ้งตลอดเวลา
ไม่เอา